อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมิเจต แม่ค้าขายหมูทำครัวสั่งแก๊สถังใหม่ เปิดวาล์วแก๊สไม่ได้ เรียกสามีกับเพื่อนบ้านมาช่วยใช้ไม้เคาะหัววาล์วแต่แก๊สเกิดรั่วค่ะ พุ่งไปติดเตาไฟถ่าน ไฟลุกท่วม ร้อยตำรวจเอกมนตรีดวงวนา ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเกาะคา ได้รับแจ้งมีเหตุถังแก๊สหุงต้มระเบิดไฟลุกไหม้ ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สอง บ้านศาลาชัย ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง จึงได้ประสานรถดับเพลิงสองคันเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุอยู่ภายในห้องครัว ซึ่งแยกออกจากตัวบ้านสองชั้นครึ่ง ครึ่งไม้ไฟกำลังลุกลาม เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงได้เร่งฉีดน้ำสกัดใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บ สี่ ราย ถูกไฟลวกตามร่างกาย ชาวบ้านได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลเกาะคา จากการตรวจสอบภายในได้พบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าถูกไฟไหม้เสียหาย ทางด้านนางสาวเดือนศรีนันชัยอายุ ห้าสิบสาม ปี ภรรยาเจ้าของบ้านได้เล่าว่าที่บ้านเปิดเป็นโรงชำแหละเนื้อหมู ซึ่งก่อนเกิดเหตุขณะกำลังทำอาหารแต่แก๊สหมด จึงได้ติดเตาถ่านเพื่อตั้งหม้อต้ม ระหว่างรอแก๊สถังใหม่ เมื่อได้แก๊สมาแล้ว ตนพยายามเปิดวาล์วแต่ไม่สำเร็จ จึงเรียกนายบุญส่งสามีที่ได้รับบาดเจ็บมาช่วยหมุนหัววาล์วแต่ก็ไม่สำเร็จ จังหวะที่มีเพื่อนบ้านมาซื้อหมูจึงเรียกให้มาช่วยเปิดพร้อมกับใช้ไม้เคาะที่หัววาล์วหลายครั้ง จนสามารถหมุนเปิดวาล์วได้ขณะเดียวกันแก๊สเกิดรั่วพุ่งไปถูกประกายไฟในเตาถ่านทำให้เกิดเสียงระเบิด ไฟลุกทั่วห้องทำให้สามีและเพื่อนได้รับบาดเจ็บ ค่ะสำหรับข่าวนี้พระคุณเจ้าจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปติดตามรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพร อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ทุกคนเสมอ แต่ถ้าหากบุคคลใดไม่ประมาทในชีวิต อุบัติเหตุนั้นย่อมเกิดขึ้นได้ยากกับบุคคลที่ไม่ประมาทในชีวิตของตัวเรา ขอเจริญพร
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพระคุณเจ้ามากนะคะสำหรับคติธรรม และตอนนี้เวลาของทันข่าวทันธรรมได้หมดลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
นางสาวพันทิพย์ คุณารัตนกุล และครอบครัว มีจิตศรัทธาบริจาคผ้าห่มจำนวน เจ็ด ผืน นำไปถวายพระภิกษุสามเณร และช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวทั่วประเทศ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่